ฮัลโหลฮัลโหลพี่น้อง ได้ยินปะ
ได้ยิน
โอเคเอามาฟังเพลงมาฟังเพลง เอาบ่ทันแล้ว <laughs> อีหยังวะ โอ้ยขึ้นเวทีร้องเพลงบ่ทันเลย โอ้ หัวสิงหัว47เว้ย ลองรุ่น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  ก็จะมีบงมีบอท
รุ่นยัง
มีบงมีบอทอ้าวลองหัวไป เจอท่านร่อง เจอท่านร่องอีกแล้ว ก็เป็นอีก EP หนึ่งนะสำหรับห้องสองคนไอ้เขียวไอ้แดง มาเจอกันอีกครั้งนะครับโจร500ซาว โจรผดุงคุณธรรม เรามาเยี่ยมบ้านพ่อใหญ่กำนันแป๊ะอีกแล้ว <laughs> บ่อยครั้งที่เราลงเราก็ได้กินกงกินไก่ ไก่เล่าเบิดเราละ พ่อใหญ่แปะ มารวมตัวกันนะไอ้น้อง ได้ยินไหมไอ้น้อง
บ่
โอ้ บอกว่าจะ เดี๋ยวเดี๋ยว อย่าเหี่ยวเถอะ เดี๋ยวเหี่ยวสิรู้สึก ปล่อยเขายิงไปครับปล่อยเขายิงไป เราฟาร์มของอย่างเดียว
สว ย อ้าวตก
เอา สวยยังจนสิคำเลยนี่
เล่น AK จะใส่ถ่าย
ไทยฟู
<laughs>
เอาหมวก มันจะได้หมวกเว้ย ขึ้นไป
ได้ออฟอละ
ออฟอคือ อุลตร้าแมน
โอ้ย เงานี่ละ
<laughs> มันรอบนี้จะไม่เล่นUMP นะ เฮ้ยยังก็ปืนยังก็ดิ
เล่นคอมาเนี่ย
มีเยอะแยะ
Watch out!
โอ้ยอยู่เสร็จละพี่น้องชาวไทยเนาะ โตมา
มา
เอาบ่แม่น
พี่จะไปยิงมัน
นี่มันแฟนคอยเอง
ใส่วะ ว่าถ้า
ไม่ใช่เขาไม่ใช่แฟนฉัน
นั่น
เฮ้ยตัวเอาท้าย M4 ไหม
ไม่เอา
เอาบ่เล่นติ
ไม่
เขามีเด้
ยิงสกา นั่น นอกสกา เฮ้ย มาแม่
บ่ซอยเด้อครับพี่น้องผมเก็บของ
เอาแม่ เอาแม่เอา
อู้
ไม่เอาเอามันยิงแย่งคิว
ดูเดือดดูเดือดดูเดือด
มันแย่งคิวเอา เนี่ยวะ ขอรอดิ แย่งคิวได้ซื้อเอา
ผมบ่ซอยเด้อครับพี่น้องชาวไทย
แปลก บ่ต้องซอยครับ ไว้ครับ เอาตัวเองให้รอดนะ
ดามอยู่ไสวะ ซื้อดามอิหยังใส่ดีวะ
ว่า
บ่มี อันนั้นมันกิบ
คิดตรงนี้มาห้าม
ขึ้นสูง เออนั่นล่ะ
วายวาย วายมันคือยิ่งแห้งแท้ <laughs> ป้าเจ็บตายว่ะ
เย็ดเป็นคนเดียวตายเด้อครับพูนอยู่พู้น
สู้เขาสู้เขา พี่จะมา
อู้ผู้ใดเล่นยังวะ
เล่นข้าผู้ได้ยิงข้า
จัก
โอ้ โอ้เห็นแล้วมึงตายเถอะ
อยู่ไส โอ้มันอยู่พู้น
นี่ ยิงไอ้ผม
โอ้เย็ดเค
โอ้มันคือหนิ่งดีเดียววะ
มันอยู่ข้างล่าง เว้ยอยู่ไสวะ เฮ้ยผู้ใดมาวะ
ระวังเด้อระวังเด้อ เออเออเออ
มึงจะยิงกูทำห่าอะไรวะ
เออ
โตมาเหรอ
เออ
เออ เออโอ้บ่ได้กินขี้ดอก
เอามันบ่โผล่เลยว่ะ
มันมีโตแล่นอยู่นี่นี่ใกล้ๆนี่
ขามันขามัน ขามันขามัน
มันอยู่ไส
อ๋อเดี๋ยวบอกเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อนี่เด้
โอ้ย
บ่แม่น
เบิ้ง
พี่อยู่นี่ มึงยิงหยังวะอ๋อเห็นละ ขอลาเด้อ ไป
มันอยู่ไสล่ะ
อย่า
เอ้า เออเออเออ
อย่า
มันอยู่ไสกว่าทางนั้น
เทิง
เอ้าฉันจะตายเอ้า บ่เห็น
เอื้อ
โอ้คือโหดแท้ว่ะ เข้าวงไป
อย่าเอื้อ อย่า มันอยู่บ้านแดงอย่า
เออ เด้อไหลแล้ว ไหลแล้วพุ่นนี่ ใหญ่
อย่าวงมา
อยากเห็นสภาพเมื่อคืนนี้
โอ้ย สิหายอีกอยู่เดี๋ยวนี้ เขาไม่ใช่เรียกว่าสภาพไม่ดี เขาเรียกว่าไม่เหมือนเดิม ก็เจ็บอยู่ครับพี่น้องป้องปาย บ่ซุคน ออกมา
มา เอามัน
ออกมา
<laughs>
ยอมมอบตัวซะดีๆ ออกมา ระวังระวังระวัง
ใช่ โอเค เดี๋ยว
เยอะ
เดี๋ยว
เยอะเขาลาดผม
<laughs>
เยอะ
อีกหกตัวไปไป
มันจะมีโตมานะ
ช่องนี้ละ
หายย่ามกู อยากใส่ย่ามกูอยากใส่ เยอะ
มองซ้ายแลขวา
<laughs>
มองหน้ามองหลัง เหมือนเราจะตก
เยอะ
นี่ไง เริ่มไปแล้วครับ ไปแล้ว
เยอะ <laughs>
เฮ้ยน่าดิทางพุทธ
เฮ้ย
เอามัน เอามันเอามัน
อยู่เขาเนี่ย
เขาคิชกูด
เยอะ
เอามัน
นั่นไง ก็คอมันแห้งอ๋อมันอยู่พุ่น
โอ้หลังก็มี
นั่นเนี่ยนั่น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 
ตาย
นั่นใช่วะ
เจ็ดตัว
นี่นี่นี่อยู่นี่เนี่ย
สู้เขา
Awesome.
<laughs> สู้เขาแรงสู้เขา
เยอะ เยอะ โอเค นี่เอ้ย อยู่บ้านพุ่นอยู่บ้านพุ่น
โอเคโอเคอยู่ทางเดียวกันนะ
บ่แม่นว่ะ
ตาย
ลมอยู่โกดังหรือเปล่าวะ
สองตัว
ตีเดียวกันละ เอาคือสโมกตรงเถอะวะ
มืดตึ๊บเลย
ย่านยังล่ะพี่น้อง
บ่เห็นมันอยู่ที่ มา
นี่เด้นี่เด้
สวย
เยอะ เยอะ
โอ้โหเสียงว่าจัง พูดภาษาคนหน่อย
เยอะ โอ้ย เยอะ เฮ้ยบักเคียได้ขี่รถ
เอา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  โอ้โห
ขอโทษ บ่รู้บ่รู้บ่เห็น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 
โอ้หลอกดาวหลอกดาว เฮ้ย
บ่เห็นบ่เห็น
ตายเนี่ยตายเนี่ย
อี
นี่
ก็บ่รู้ไง
อยู่ทางนี้ละ นี่ดิ เอารถเหยียบมันดู
เอาไหม เอาเลยให้เวลา อย่าไปนี่อย่าไปนี่เหยียบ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 เออ
เจอ
We're the best.
นี่ อันเดียว
เออ
มาดิไอ้น้องมาสิไอ้น้อง ไอ้กึกกึกกึยกึยกึย What's about What's about What's about Yeah โอ้ยโอ้ย What's about มาดิน้องมาดิ
ร้อน
ก็มาดิฮะก็มาดิฮะ ก็มาดิไอ้แดง ไอ้เขียวไอ้แดงไอ้แดงไอ้เขียว เออเอาอีกแล้ว โอ้ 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 กินไก่ดูแท้ มีแต่บอสเว้ย พอคนตายตายตลอดบอกเลย